เรามาดูว่า makeup เราวันนี้
แต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์ฉบับวันจริงนะคะ ทากันแดดก่อนเลยนะคะ น้ำกันเหงื่อด้วยนะ ของอาริเซ่นะคะ กลืนไปกับผิวเลย ไม่วอกลอยนะ primer ของ Merrezca นะคะ รุ่นนี้เคลมว่าคุมมันกันน้ำด้วย พับช่วยเกลี่ยหน่อยนะ พับของ Red Chamber อันเดิมนะคะ ดีมากๆอันนี้ คอนซีลเลอร์ Helios นะ อันนี้เนื้อมีความยืดหยุ่นดีนะทุกคน เกลี่ยง่ายยืดหยุ่น รองพื้นโจวีน่ารุ่นนี้นะคะ ฝากลมชอบมากสีเข้มสุดนะ เขามีแบบซองเลยนะ แต่ว่าแบบซองทั้งหมดไปแล้ว ก็เลยแบบขวดมา ถ้าใครอยากลองดูแบบซองได้ คือสีอ่ะมันดีมากๆลิชอบโทนสีของเขา แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบแบบซองก็จะมีแบบหลายแบรนด์ที่ลิเคยทำไว้นะ ก็ไปดูได้นะคะ contour ของแทมนะคะ สีเบอร์ศูนย์เจ็ดนะ เข้ากับผิวมาก เกลี่ยง่ายด้วย ลง blush ดำลาการ์ดนะคะ นี่นะ ใช้กับแปรงซูเปอร์มัม เกลี่ย โอ้ ใช้นี้เกลี่ยก็ได้ ยูใช้แปรงเข้มไป คิ้วใช้ของ Merrezca รุ่นนี้นะคะ ใช้มาสคาร่าคิ้วของเคสนะ สี บี อาร์ เจ็ด นะคะ สีแก้มทานี้อีกของ Baby Bite รุ่นนี้ Dolly Eye นะคะ ของ In Beauty นะ ทู in วัน เอ้ย สีแบบว่าดูธรรมชาติดีนะ ใช้ฝั่ง liner นะ เป็นโทนน้ำตาลแบบนี้เลย Dolly Eye ของลาการ์ดอีกอันนึงนะ อันนี้ทนมาก เบอร์ศูนย์หนึ่ง ขอใช้ลงใต้ตาหน่อย เพราะรู้สึกว่าสีของอินมันดูแบบยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่เราตอนนี้ อันนี้คือทนมากๆ มาสคาร่าของซูเปอร์มัมนะคะ อันนี้ทนมากๆ นี่หลังปัดมาสคาร่านะคะ ต่อมาก็จะล็อกผิวด้วยแป้งนะคะ เป็นแป้งออร่าลิสนะ อันนี้ซื้อมาลอง เพราะเห็นหลายคนพูดถึงว่าเออมันกันน้ำติดทน สีจะสว่างกับผิวลิวอยู่นะ แต่ว่าเออใช้ได้อยู่ เนียนมากเลยเนื้อเบาดี เมอริสกาเนื้อฝุ่นนะคะ ใช้เบอร์ศูนย์ห้ารุ่นเนี้ยทนมาก กันน้ำกันเหงื่อดี ผิวดูแบบเล่นแสงสุดๆ รุ่นนี้ ลิปของสมุตโตะรุ่นนี้ทนมากนะคะ วันนี้ใช้เป็นสี เจ หก นะ เจลลี่ปากฉ่ำ สวยมาก อาทับด้วยลิปแทททูของ Love Potion นะ รุ่นใหม่สีสตรอเบอรี่นะคะ ล็อกไปอีกทีหนึ่ง ขาดไม่ได้เลย Setting Spray L'Oreal นะคะ อันนี้ล็อกเมคอัพดีมาก นี่ ไม่กวนเมคอัพด้วย มาดูกันว่าเครื่องสำอางที่ใช้ในวันนี้เนี่ย ทนน้ำแค่ไหนนะ ไป
หน้าตอนนี้อะ makeup สีลิปยังอยู่นะ
ให้ดูเมคอัพที่เหลืออยู่หลังเล่นน้ำนะคะ ตรงจมูกก็หลุดไปเหมือนกันนะ เพราะว่านี่ถูตรงหน้า เนี่ยหลุด แต่สีลิปก็ยังเห็นอยู่ นี่ อายไลเนอร์ยังอยู่นะ ของอินนะทุกคน และอีนี่ของลากาสนี่นี่ของลากาส Dolly Eye อะไรก็ยังมาคาร่าซูเปอร์มัมทนยังงอนอยู่นะ คิ้วยังอยู่ดี อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ภาพรวมเครื่องสำอางที่เราใช้วันนี้เนี่ย ในวันสงกรานต์มาเล่นจริงๆเลยที่งาน